สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนพี่น้องมัน ผัดฟักแม้ว กับอันปรุงพี่น้อง คิดอยากพี่น้อง ฟักแม้วกะ ข้างตู้เย็นมานานแล้วล่ะพี่น้อง ผัดง่ายๆเลยล่ะพี่น้อง ใส่ทั้งหัวเด้อพี่น้องเพราะเป็นคนมักกินหัวกุ้ง เฮ็ดกินเองก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ผัดฟักแม้ว ตามสูตรสไตล์บุญกองส่องวิถี มาเด้อบัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วก็ตักไปกินพี่น้อง ตักไปกินเทิงหัวเทิงนี่แหละพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมบุญกองส่องวิถีเด้อค่ะ